เพิ่นบ่บอก โอ้ยก็บ่ลาก็บ่เพิ่นบ่ได้เอามาแจกเพิ่นมาขาย คันนี้ก็ขายมาซื้อมา
ไอ้กินมันแล้ววะ
เนี่ยซั่นแหล้ว หาก็หา สองก็สอง
แต่ละตัวอยู่มาพอดอก
บ่พอครับตัวบ่พอ มีอยู่ครับคนให้
มันครบเด้อบ่ครบหรอกมึงเด้อ
คนสิหลายเด้ ครูแต่นักเรียนทุกคนน่ะ
นักแม่
นักแม่ก่อน ฉันนักเรียนอยู่ที่เอ็มมัน
เอาดอกไปเนาะกินได้กินเขาก็ต้องกินอยู่
อยากเรียนลูกหลานก็ได้เอาไว้มาให้เนาะ
บ่มีดอก มันว่าไปได้โลดดอก มันบ่ว่าอย่างอื่นดอก แม่นบอกว่าเพียนจะว่า มันว่าไปได้
ว่าเป็นคนเดียว
ก็เป็นแต่คำเดียวแท้
มันว่าดีแล้วของสมมติว่าปากอื้อปากอือว่าเป็นไปแล้ว ว่าย้ายกินแล้วเดี๋ยวนี้แม่แม่ขอบคุณหลายๆลูก เอาสาดมาลูกละสาดให้เขาบ่รู้ยัง สาดไหม สาดกูนั่งบ่
นับเลยเอา5 บาท5 บาท
ไปที่หาเนี่ยใจแล้วไปใจ
เปิดแค่คนนี้นะ เปิดอีกเลย
เช็ดเช็ดนั่งเอาเลยละ
กินกิน ปกติเบิดมันตัว
เขาซื้อเลี้ยงเนาะเขานับเนื้อ
ถ่ายรูปเลยคัก นั่นล่ะ
ซื้อกล้องเนาะ
ให้รวม ปัดผมว่า
ฮอดฮอดฮอดไป
มันพันหนาผู้ใหญ่เนาะจะ
ยั่วอยู่กำลังยั่วอยู่ กำลังคืออันยั่วรับเอาอยู่
แต่ละคนมัน
ถือกันทักอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ เดี๋ยวก็มองกระเต็มครับ เขาไปตั้งแถวอยู่เนี่ย
ค่ะแต่ว่า
บอกแล้ว บอกแล้ว แล้วก็เตรียมกันเขาบอกได้บอกไว้ แม่บอก แม่บอกคนเด้อ
ผู้หญิงใส่ก็มีแล้ว
ยังมากินแต่แซ่บแซ่บ